สวัสดีครับวันนี้พามาชมงานติดตั้งเบาะหุ้มเสากันกระแทกนะครับภายในพื้นที่บริเวณรอบๆโรงเรียนครับเราอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติต้นหลิวครับเดี๋ยวเราพามาชมผลงานสำหรับโปรเจกต์นี้ทีละจุดกันเลยนะครับโอเคครับ โซนด้านแรกนะครับจะเป็นพื้นที่นั่งเรียนจะเป็นเบาะหุ้มเสาปูนทรงกลมนะครับนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ติดเต็มพื้นที่ครับติดเต็มเขาเรียก รอบเสาเลยนะครับก็พื้นที่นั่งเรียนก็สีสันสวยงามนะครับโอเค พื้นที่ด้านหลังนะครับเราก็ยกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทั้งจักรทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาตัดเย็บกันพื้นที่หน้างานเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเก็บงานอีกประมาณ 10% ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมพื้นที่จุดต่อไปเลยครับ เดี๋ยวจุดที่2พามาชมพื้นที่ภายในโรงเรียนเลยนะครับ จุดที่2นี้จะเป็นเบาะหุ้มเสาทรงกลมเหมือนกันเป็นเสาเหล็กทรงกลมจะเป็นเสาเหล็กขนาดเล็กลงหน่อยนะครับความสูง1.30 เมตรนะครับก็พ้นหัวเด็กแล้วก็ safety ได้หมดแล้วครับว่าเป็นพื้นที่รอบๆเลยครับสแกนเลยครับ โอเคก็พื้นที่รอบๆนะครับจะเป็นสนามเด็กเล่นบริเวณรอบโรงเรียนนะครับนี่เราก็เสร็จแล้วแล้วก็ซีลนะครับ ป้องกันความสะอาดก่อนนะครับ โอเคจุดด้านหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นเบาะหุ้มเสาพื้นที่เต็มพื้นที่เลยนะครับ รอบๆตอนนี้ก็เสร็จสิ้นหมดแล้ว เดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเสาปูนทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตอนนี้เราก็หุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้วิ่งชน หัวไม่แตกนะครับก็ safety ได้แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่รอบๆด้วยโอเค ก็โซนนี้เสร็จแล้วครับเป็นโซนหน้าห้องทางเดินนะครับโอเคครับ สำหรับจุดสุดท้ายนะครับจะเป็นพื้นที่ภายในห้องของน้องๆนะครับโอเคก็จะมีตามเหลี่ยมมุมเสานะครับเป็นตัว L นี้นะครับก็ลบเหลี่ยมนะครับ เป็นงาน built-in นะครับแล้วก็เสาตรงกลางตรงนี้นะครับน้องๆวิ่งมาเนี่ยครับทุกมุมก็จะ safety หมดเลยนะครับวิ่งมุมไหนก็หัวไม่แตกนะครับน้องๆผู้ปกครองอุ่นใจได้เลยนะครับที่นานาชาติต้นหลิวนี้ก็ให้ความสำคัญความปลอดภัยกับพื้นของน้องๆมากนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว U มีทั้งตัว U ตัว L ทรงสี่เหลี่ยมต่างๆนะครับโอเคครับไป พื้นที่รอบๆแล้วก็ survey เรียบร้อย โอเคครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็เสร็จแล้วครับเบาะหุ้มเสากันกระแทกนะครับภายในพื้นที่โรงเรียนนานาชาติต้นหลิวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามไปที่ @s.พรชัย1983หรือโทรมาที่ 0985525512 ได้เลยนะครับทางบริษัทรับผลิตและติดตั้งเบาะหุ้มเสาเบาะรองพื้นเบาะติดผนังกันกระแทกทุกชนิดนะครับทั้งภายในร่มกลางแจ้งนะครับรับติดตั้งงานทั่วประเทศนะครับประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโอเคสำหรับโปรเจกต์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ